อดีตสสหญิงพรรคเพื่อไทยนะครับ ประมาณการกระทำประณามการกระทำของกปปสที่เป่านกหวีดใส่คุณหญิงพจมานในที่สาธารณะและยังมีการบันทึกภาพเอาไว้ขณะที่นายสุรพงษ์ โตวิจักษณ์ชัยกุลเห็นว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการละเมิดสิทธิ์อย่างชัดเจน จากกรณีที่มีผู้เผยแพร่คลิป ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่แกนนำกปปสได้ตามไล่ล่าเป่านกหวีดใส่คุณหญิงพจมานณป้อมเพชรกลางห้างดังย่านสุขุมวิทจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมต่อการกระทำดังกล่าว โดยนายสุรพงษ์ โตวิจักษณ์ชัยกุลไม่เห็นด้วยต่อพฤติกรรมของกลุ่มกปปสเพราะถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นเพราะนางพจมานเป็นอดีตภรรยาของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรซึ่งได้หย่าร้างมานานแล้วพฤติกรรมของกปปสไม่ควรอยู่ในสังคมไทย
ไปโดยสันติเนี่ย ก็จะ ไม่มีอันตรายเกิดขึ้นและโดยเฉพาะการที่คุณสุเทพกับพวกไปละเมิดสิทธิของบุคคลอื่น เช่นการที่เอานกหวีดไปเป่าไล่คุณหญิงพจมานซึ่งท่านไม่ได้รู้เรื่องเลย ท่านก็ได้หย่าร้างกับท่านนายกทักษิณไปตั้งนานแล้ว พฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยไม่ควรจะอยู่ในสังคมไทยนะครับการ ให้คนอื่นเคารพสิทธิตัวเองในการชุมนุมประท้วงแต่ตัวเองก็ไปละเมิดสิทธิของคนอื่นเนี่ย สังคมอื่นเขารับกันไม่ได้นะครับ
ด้านอดีตสสหญิงพรรคเพื่อไทยนะครับก็ออกแถลงการประณามการกระทำที่เกิดขึ้นซึ่งแสดงถึงการก้าวล่วงอย่างไม่รู้จักกาลเทศะการไม่เคารพผู้ใหญ่รวมไปถึงการทำลายวัฒนธรรมอันดีงามของไทยอีกทั้งคุณหญิงพจมานนะครับไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องทางการเมืองจึงขอให้กปปสหยุดคุกคามคุณหญิงพจมานเนื่องจากเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนและยังเป็นการทำให้สังคมเกิดความแตกแยกมากขึ้นพร้อมเรียกร้องให้ยุติการใช้ความรุนแรงข่มขู่คุกคามเด็กและสตรีไม่ว่าฝ่ายใด
ตัวอย่างที่ที่ห้างนั้นแล้วก็มีเกิดทุกๆที่ในประเทศไทยเนี่ยฉันคิดว่า สังคมนี้ก็คงจะนำไปสู่ความปรองดองอะไรไม่ได้เลยนะคะนั้นขอร้องนะคะขอให้ยุตินะคะโดยเฉพาะการที่ท่านไปคุกคามเมื่อวานนี้คุณหญิงพจมานท่านเป็นสุภาพสตรีเป็นเรื่องของการไปคุกคามนะคะใช้ความรุนแรงกับสตรีนะคะไม่ว่าจะทางด้านของกายภาพหรือทางด้านจิตใจนะคะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแล้วก็การที่ไปผลักอกนะคะผู้ติดตามของคุณหญิงพจมานก็เป็นตัวอย่างที่มันเป็นเรื่องของที่เน้นขอร้องขอให้เลิกการกระทำอันนี้เถอะค่ะนะคะมันไม่ดีเลยนะคะ
ขณะที่นายนพดล ปัทมะที่ปรึกษากฎหมายพันตำรวจโททักษิณโพสต์บนเฟซบุ๊กส่วนตัวเรียกร้องกปปสหยุดคุกคามคุณหญิงพจมานและประชาชนฝ่ายตรงข้ามตามที่กปปสนำคลิปการเป่านกหวีดใส่คุณหญิงพจมานไปเปิดบนเวทีซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ข่มขู่คุกคามและละเมิดสิทธิคุณหญิงพจมานโดยผิดกฎหมายและการเป่านกหวีดถือว่าเป็นการทำร้ายบุคคลอื่นละเมิดสิทธิและเป็นการข่มขู่คุกคามฝ่ายตรงข้ามซึ่งทำให้สังคมเกิดความเกลียดชังและแตกแยกกันมากขึ้นพร้อมตั้งคำถามถึงนางทยาและนายณัฐพล ว่าถ้าพ่อแม่ถูกเป่านกหวีดและถูกคุกคามบ้างจะรู้สึกเช่นไร